ไอ้หนูทำไงดีเนี่ย ดูดวงตาทุกคน น่ากลัวจัด สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่านะครับ วันนี้ผมมีข่าวดีจะมาบอกกับทุกๆคนนะครับ คือณตอนนี้เจ้าหนุ่มน้อยนะครับทุกคนจำกันได้ไหมว่า วันที่ผมไปนอนที่บ้านกะเหลี่ยงมีเด็กคนหนึ่ง นอนเฝ้าผมทั้งคืนเลย ทุกคนยังจำเด็กคนนั้นได้ไหมคือ วันนี้น้องมีนัดกับผม สถานที่แห่งนี้น้องบอกว่า น้องเจอสิ่งที่ผมต้องการแล้ว ซึ่งสิ่งที่ผมต้องการนะผมก็รู้อยู่แก่ใจแล้วว่าคืออะไร คือลุงหมีนะครับ น้องบอกว่าน้องเจอสิ่งที่ผมต้องการซึ่งสิ่งที่ผมต้องการที่อยากจะเจอผมตามหามาหลายวัน คือไม่ใช่ใครลุงหมีเนี่ยแหละไอ้ปอบใช่ไหมทุกคน มันพลางตามไม่ให้เราเห็น น้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่ที่ที่ผมต้องการนะไม่ได้อยู่ไกล ไปกว่าอะไรเลยไม่ได้ไกลเลยเพียงแค่ว่าผมมาโดนพรางตาไม่ให้ มันเห็นไม่ให้เราอะเห็นลุงหมี นะครับซึ่งตอนนี้ผมจะไม่พูดมากทำเพลงแล้วผมจะรีบเดินทางไปหาน้องแล้วก็ ไปดูกันว่าสิ่งที่ผมต้องการอ่ะมันเป็นสิ่งเดียวกับที่น้องจะพาผมไปเจอหรือเปล่าเดี๋ยวเดินทางไปกัน นี่เลยทุกคน สถานที่นะครับ ผมไม่รู้ว่าน้องคนเนี้ยเขามีจุดหมายอะไรนะครับ วันนั้นก็เฝ้าดูแลผมทั้งคืนแล้ววันนี้ยังพาผมมาหาสิ่งที่ผม ต้องการนะครับ หลายคนอาจจะไม่เห็นว่าผมอะได้ตามหาลุงหมีบ้างไหมผมตามทุกวันทุกคน นะผมตามทุกวัน คือผมตามยังไงก็ตามไม่เจอนะครับผมเลย ไม่ได้อัปเดตให้ทุกคนได้ดูไงเพราะว่าผมไม่เจอลุงหมี จนมาวันนี้ ผมไม่รู้นะว่าใช่เรื่องเดียวกันกับที่ผมคิดหรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้ไม่ใช่อะไรไงผมคิดว่าแค่เจอลุงหมีผมพอใจแล้วไง นี่น้องมารอผมแล้ว
อืม
อ่ะไอ้น้อง
ผมเจอสิ่งที่พี่ต้องการแล้ว
<coughs> เอ็งเจอสิ่งที่พี่ต้องการแล้ว
ใช่
เอ็งพอจะบอกได้ไหมว่าสิ่งที่พี่ต้องการน่ะคืออะไร น้องไม่บอกทุกคนคือน้องบอกน้องจะพาไปหาเองนะครับ
พี่ตามผมมา
ตามเองมา แล้วเสื้อที่ผมพี่ให้นี่เองเองเอาไปโพกหัวอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
อืม น้องบอกให้ผมตามน้องไปนะ เฮ้ย ใครร้องวะ เฮ้ย ไอ้หนู
อ่า
ใครร้อง
ไม่รู้จัก
ฮะ
เขาโดนมนต์ดำ
เอ็งเดินรอพี่ด้วยดิ เดี๋ยวอะไรนะ
เขาโดนมนต์ดำ
พี่ไม่ได้ยินเสียงเอ็งเลย
เขาโดนมนต์ดำ
อ๋อเขาโดนมนต์ดำ เฮ้ยใครร้องวะ เฮ้ย ทุกคนได้ยินไหม ดูทุกคนน้องทำอะไรบางอย่างนะครับ เห็นไหม ไปเดี๋ยวผมขึ้นไปดูบนบ้านนะครับให้น้องทำพิธีไปก่อนนะครับ ใครร้องไม่รู้ทุกคน เฮ้ย ใครร้องวะไม่ได้อยู่บนบ้าน เดี๋ยวนั่งฟังกันก่อนทุกคน นม ใครร้องอ่ะ
พี่ตามผมมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอพี่ก่อน เอ็งทำอะไรอ่ะเมื่อกี้
เปิดป่า
เอ็งเปิดป่า คือผมพี่โดนพรางตาใช่ไหมที่เอ็งบอก
ได้
เดี๋ยว เฮ้ย เสียงใครอ่ะ เสียงใครร้องอ่ะ ผมถามว่าเสียงใครร้อง โอ้ย เสียงร้องนะครับทุกคน เฮ้ย ไอ้หนู โอ้ยพึ่ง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 เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูดิ เสียงใครร้อง เฮ้ย ใครอะ
พี่รู้จักไหม
เนี่ยนะที่พี่ต้องการสิ่งเนี้ยที่เองบอกอะนะ
ใช
เฮ้ย
่
ลุงหมี เฮ้ยเขาร้องอะไรของเขาเนี่ย คุยด้วยก็ไม่ได้ยิน ลุงหมี ใช่ลุงหมีไหมเนี่ย ลุงหมีจำ ลุงหมีจำผมได้ไหมเนี่ย เฮ้ยร่องรอยจัดทุกคน ดูดิ แกร้องแบบว่าร่องรอยจัด ตอบผมเหมือนแบบว่าไม่มีแรงตอบ ไอ้หนูทำไงดีเนี่ย ฮะ ทำไงดี
ต้องทำพิธี
โอ้โหพึ่งก็มาตอมจริงๆ ดูดิทุกคน พึ่ง
พี่
ว่าไง
ผมคงช่วยได้แค่นี้ พี่ลองหาคนอื่นมาช่วย
เอ็งช่วยพี่ได้แค่นี้
ใช่
อืม โหเอ็งช่วยพี่แค่นี้พี่ก็พอใจแล้ว แค่เอ็งเจอเอ็งพาพี่มาเจอลุงเขาพี่ก็ดีใจแย่แล้วเนี่ย เดี๋ยว ทุกคนครับ เดี๋ยวช่วยกันเดี๋ยวผมจะพยุง พยุงลุงหมีแก มานี่หน่อยนะครับทุกคน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพยุงแกเข้าไปในบ้านกันทุกคน โอ้โหสภาพแกอิดโรยจัดนะครับ ร้องอย่างเดียวเลยดูดิ วันนี้ผม คิดว่านะผมจะพาแกอยู่ในบ้านแล้วผมจะเฝ้าแก แล้วทีนี้ ผมจะรีบลงไปหาลุงสามนะครับให้มาถอนมนต์ดำที่ไอ้ปอบเนี่ยทำกับลุงหมีเอาไว้นะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเข้าไปพยุงลุงหมีกัน น้อง น้อง
ครับ
น้องช่วยพี่พยุงลุงหมีหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ไปเข้าไปในบ้านกันลุง ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนมีปอบเนี่ยสิงร่างแกอยู่นะครับดูดิแกว่ายอะไรไม่รู้ ดูดูดูสภาพ ดูสภาพแกดิทุกคน เฮ้ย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  ไอ้หนูพยุงไป เดี๋ยวพี่ไปช่วย เอาขึ้นบ้านเลยเอาขึ้นบ้านเลย โอ้ยสภาพ
ตามผมมา
กลิ่นนี่คือแบบ เหม็นหึงเลยนะครับทุกคน
ตามผมมา
เฮ้ย พูดจาก็ไม่รู้เรื่องนะครับ ไปไอ้หนูพาเขาขึ้นบ้านเลย
ลง มา
ไปลุงหมีขึ้นบ้าน ไหวไหมเนี่ย โอ้โหดูสภาพ ร้องไม่หยุดเลยเว้ย เฮ้ย ดูดวงตาทุกคน น่ากลัวจัด เออ ร้องเดียวเลยทุกคน เอาไงหนู หนูช่วยไปตามลุงพี่ให้หน่อยได้ไหม ฮะ หนูครับ เดี๋ยวพี่จะเฝ้าลุงเขาให้ หนูหนูช่วยไปตามลุงเออลุงพี่ให้หน่อยได้ไหมลุงสามเขาอยู่ตรงที่กระต๊อบอะกระต๊อบที่เองนอนเฝ้าพี่อะ
ได้ครับ
ไปงั้นเองไปตามให้พี่หน่อยเร็ว ไกลหน่อยเดี๋ยวพี่รอเดี๋ยวพี่เฝ้าให้นะ พี่ขอบคุณเองมากเลยนะหนู
ครับ
หนู เดินทางปลอดภัยนะ คนน้องไปแล้ว นู่นนะเดินไปแล้ว ให้น้องไปนะครับทุกคน น้องอ่ะมีความไวกว่าผมนะครับ ผมว่าถ้าทิ้งเวลานานไปนี้ลุงหมีแย่แน่ นู่นให้น้องเดินไปแล้ว ส่วนผมเนี่ยจะเฝ้าดูลุงหมีไว้ตรงนี้เองนะครับ ไปแล้วทุกคนน้องไปแล้ว สภาพ แบบนี้เนี่ยทุกคนดูได้เลยนะครับว่าแกโดนสิงร่างนะครับ ถามว่าแกมีวิชาไหมแกมีแต่ว่า ปอบตัวนี้มันร้ายมากทุกคน มัน ลุงหมีเป็นคนที่แบบชอบสงสารคน ทีเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะทำอะไรกับลุงหมีสักอย่างที่ทำให้ลุงหมีเนี่ยเชื่อนะครับ แม่งสยองว่ะทุกคน ทำไงดีวะ เดี๋ยวผมพูดผิดพูดไม่เพราะยังไงทุกคนผมขอโทษด้วยนะครับผมตกใจกับเหตุการณ์อยู่เดี๋ยวทุกคน ลุงหมีนอนก่อน ลุงหมีไหวไหมเนี่ย เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น นอนลงนอนลง เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไหว้อะไรเนี่ยอย่าอย่าอย่า ลุงหมีไหว้อะไร ลุงหมีไหว้อะไรเนี่ย โอ้ทุกคนดูดิ แกไหว้อะไรไม่รู้กางเกงก็ขาดนะครับ ดูดิเกงขาด โอ้โห ทำไงดี โอ้โหสภาพ เอาไงดี โอ้แบบ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะนะ ชิบหายแล้วไง ดูดิสภาพแกดิทุกคน แกกราบแกไหว้อะไรไม่รู้ เดี๋ยวรอลุงสามก่อนทุกคน ลุงหมีนอนก่อนลุงหมีตั้งสติ ลุงหมีตั้งสติเอาไว้ลุงหมีกำลังโดนเล่นงานอยู่ ลุงหมีตั้งสติลุงหมีตั้งสติ ลุงหมีตั้งสติเอาไว้ให้ดี โหทุกคนดู โหทุกคนดูดิ แย่จัด ว่ายอะไรไม่รู้ นี่แหละทุกคนนะครับ พิษสงของไอ้ปอบตัวนั้น ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม ว่าพิษสงของไอ้ปอบนั้นมันร้ายแค่ไหน โอเคทุกคนเดี๋ยวไปรอลุงลุงเดี๋ยวรอลุงสามด้านนอกกันทุกคน ลุงหมีห้ามออกไปไหนนะ ลุงหมีอยู่นี่นะ ลุงหมีตั้งสติไว้ ไม่ร้องไม่งอแง สภาพลุงหมีตอนนี้ ดูไม่ได้เลยนะครับ แกอยู่ๆก็ร้องขึ้นมานะครับ ดูดิ อยู่ๆก็ว่ายอะไรไม่รู้แล้วก็ร้องขึ้นมาของแกอ่ะ เดี๋ยวแกไปไหนแล้ววะ เดี๋ยว ยังอยู่ไหม นอนแล้ว นอนนิ่งแล้ว เอ้ยใบไม้ดิ้นนี่ไง โอ้โห บ้านก็หลอน แล้วลุงหมีมาร้องแบบนี้อีก ผมนี่คือแบบ ทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับทุกคนครับตอนนี้ ไม่รู้จะทำยังไงเลยนะ น้องเขาเนี่ยน่าจะต้องรอเวลาพักหนึ่งแหละกว่าน้องจะมานะครับ แต่ว่ายังไงน้องไวกว่าผมอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าบ้านกะเหลี่ยงเนี่ยห่างไกลจากที่นี่ประมาณ ตีไปประมาณสักสิบกิโลได้ทุกคนซึ่งน้องเดินป่าอะไรคล่องกว่าผม แกหลับไปแล้วแกหลับไปแล้ว ดูสภาพดิ ผอมจัดกางเกงก็ขาด คือตอนแรกอะแกนอนอยู่ ต้นกล้วยต้นเนี้ยที่ผมมาเห็น นอนขดตัวอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็สงสารแกนะครับทุกคน อืม ช่วยยังไงดีวะ เคี้ยวเสือของลุงสามเนี่ยผมก็ให้ คุณลุงที่นอนหนาวสั่นคนนั้นไปแล้ว ออกไปแล้วข้างนอก ดูสภาพบ้านนี่ยังหลอนเลยนะครับทุกคน โอ้โห ดูดิ แกก็ยังร้องไม่หยุดเลยนะครับ เซ็งเลยนะครับเห็นลุงที่ผมเคารพรักเป็นอย่างนี้นะ เครียดเหมือนกันนะครับ ประเด็นผมไม่รู้จะช่วยแกยังไงแล้วมันต้องอาคมเท่านั้นแหละ อาคมที่ใสสะอาดนะครับต้องมาล้าง พวกของมนต์ดำของพวกไอ้ปอบนะครับ อย่างเดียวนะครับที่จะ ล้างความอาถรรพ์ของไอ้พวกนี้ได้นะครับ ไอ้หนุ่ม หนุ่ม ยังไม่มาเลยนะครับ ไอ้หนุ่ม น้องยังไม่มาทุกคน เฮ้ยใครวิ่งวะ ใครวิ่งวะ มึงหรือเปล่าไอ้ปอบ ไอ้ปอบมึงหรือเปล่า มึงออกมาดิ มึงเข้ามาสิงร่างกูหน่อยดิไอ้ปอบ ใครอะ
พี่นะ
เอ้ามาแล้วเหรอ เฮ้ยมาไวยังวะ
ลุงเขากำลังตามมา
ลุงสามกำลังตามมาใช่ไหม แล้วลุงสามเขาว่าไงเขาเขาได้พูดอะไรกับเองไหม
เขากำลังเก็บของ
อ๋อกำลังตามมาใช่ไหม
ใช่
ได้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  พี่ขอบคุณเองมากเลยนะ เองช่วยเหลือพี่ได้ดีมากๆเลยอ่ะ โห เฮ้ยลุงหมีห้ามออกไป อยู่นี่
เออ
แกตอบดูแกตอบ ห้ามออกไปนะ
เออ
ดูดิ โอเคทุกคนเดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะเฝ้าลุงหมี ไม่ให้ค้าสายตาผมเลยนะแล้วก็เดี๋ยวรอลุงสามแกเดินทางมานะครับทุกคนโอเค